ชื่อประเสริฐรัตนโชเตนะคะชื่อทางธรรมอาจารย์ตั้งให้นะคะชื่อมั่นร่มศีลค่ะก็
อายุ
อายุตอนนี้68ปีค่ะ
อยู่ไหน
เป็นวันนี้ขอส่งการบ้านนะคะ
อยู่บ้านไหน
ได้ยินไหมคะ ค่ะ
บ้านนาโมสองนะวัน
ขอส่ง ค่ะ เป็นนักเรียนปี2ถ้านับป.2 ก็3ปีค่ะ ปี2แต่การหลังก็การบ้านไม่ค่อยได้ส่งนะคะ ทีนี้มีความรู้สึกว่าเกี่ยวกับชื่อเหมือนกันนะคะเป็นคนที่จะไม่รู้ว่าจำได้วันนั้นไปขอชื่ออาจารย์ก็ให้พูดให้เขียนว่าตัวเองเป็นคนยังไงบ้าง
ได้ เข้าใจใน
มีนิสัยยังไง
ข้อที่หนึ่งที่ว่าไม่ฆ่าสัตว์มัน
ก็เลยเขียนไปว่าเป็นคนที่ วิตกกังวลลังเลสงสัย จิตใจไม่แน่นอน นะคะ ทีนี้ตอนนั้นอาจารย์ตั้งมาให้2ชื่อค่ะ ชื่อหนึ่งอาจารย์บอกว่า ชอบความสงบลังเลสงสัยไม่มั่นคงไม่แน่นอนตอนนั้นไม่รู้เลยค่ะว่าตัวเองนั่นแหละคือกิเลสทั้งหมดเลยเพียงแต่พูดตามความคิดของตัวเองว่าตัวเองเป็นคนนิสัยอย่างนั้นชอบความสงบ อาจารย์เขียนมาให้2ชื่อ ชื่อแรกมั่นแสงศีล แล้วก็ชื่อที่2อาจารย์มั่นร่มศีล บอกอาจารย์ยังชอบความสงบสงบเงียบๆขอเป็นมั่นร่มศีลก็แล้วกันนะคะ ก็ได้เป็นมั่นร่มศีลค่ะ แล้ววันนั้นไม่ได้ถามอาจารย์เลยนะคะว่าเอ๊ะมีความหมายอะไรเป็นอะไรชื่อแสงแต่มาคิดเอาเองว่า คิดในใจว่าถ้าแสงเนี่ยมันก็ต้องตือรือร้นต้องแบบมันต้องพุ่งขึ้นอ่ะแต่มั่นนี่มันร่มร่มเย็นเย็นตามสไตล์อย่างนั้นเลยค่ะ ก็พอประมาณนั้นเรื่องชื่อ ก็ตอนนี้สภาวะ ตั้งแต่มาได้เข้ามาเป็นจิตอาสา ก็พยายามที่จะ บำเพ็ญตนเองและก็ดูแลตนเอง เพราะว่าตัวเองเนี่ยที่ได้มาก็เพราะความไม่สบายมาจากสภาพที่ร่างกายไม่สบายหลายอย่าง ก็แต่ก่อนก็ทำงานมาแค่20 ปีพออายุ51ก็ลาออกจากงานเลย หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร เป็นคนที่ไม่เคยทำเป็นลูกชาวนานะคะแต่ไม่เคยทำนา เพราะออกจากนามาตั้งแต่จบป.4 เลย แล้วก็มาอาศัยอยู่ ลืมบอกไปนิดนึงเป็นคนนครค่ะแต่ไปอยู่สงขลา เป็นจิตอาสาของสวนป่านาบุญสองแต่ว่าสำเนาทะเบียนบ้านอยู่สงขลา ก็ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ สวนป่านาบุญสอง เป็นจิตอาสาจรแต่ก็มาอยู่ คล้ายๆประจำอะค่ะมาบ่อย เท่าที่จะมาได้ ด้วยความตั้งใจว่า เราเมื่อเราได้มาศึกษาทางด้านศาสตร์ของอาจารย์แล้วก็ ไม่ได้เปรียบเทียบจากคนอื่นทำให้เราเนี่ยดีขึ้น ไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจ จากคนที่ ขรึมๆไม่พูดก็พูดมากขึ้น แล้วก็จากร่างกายที่ มีหลายโรคเหมือนกันนะคะหนึ่งความดันไขมันมีก้อนเนื้อที่ช่องท้องแล้วก็ที่รักแร้ตอนนี้มีที่ศีรษะ ก็มี แล้วเป็นกระดูกทับเส้นทีนี้เรามันได้มาดูแลตัวเองตั้งแต่เจออาจารย์ ทำเองมา แล้วปฏิบัติตาม แต่อย่างเดียวที่ในความรู้สึกว่าความจำเร็วแต่ก็ลืมเร็วอันนี้ยังไม่คืนมาเพราะว่า เราเคยเป็นเหมือน จะว่าประสาท ไงอ่ะมันจำไม่ได้วูบสมัยเรียนม.8 สมัยก่อนนะคะแล้วก็มันวูบ แล้วเราก็ ไม่ค่อยจำอ่านหนังสือไม่ค่อยจำสารภาพเลยค่ะปีนั้นตกม.8 รุ่นสุดท้าย <laughs> แต่ก็ทำใจให้สบายก็หมั่นเรียนก็เรียนพอได้พอทำงาน แล้วก็ รู้สึกว่าวางใจหลายๆเรื่องก็ทำให้ตัวเอง รู้สึกสบายไม่ต้องทานยามาดูแลตัวเองโดยที่เราอาศัยศาสตร์ของอาจารย์ทำอยู่เรื่อยปฏิบัติอยู่เรื่อย นะคะอาศัยและตอนนี้บางทีเราไม่ค่อยจำแต่ฟังจากพี่น้องฟังปั๊บสิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ ทำเลย แล้วก็ ปฏิบัติได้เลยในจุดที่ร่างกายเรามีปัญหา ก็ตั้งแต่พ.ศ. 48 รู้สึกจะไม่ทานยาเลยนะคะไม่มียาเข้าตัวอาศัยยาทั้ง9เม็ดของอาจารย์นะคะของพี่น้องและได้กำลังใจจากพี่น้องเราก็ได้มาเรียนรู้ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาบำเพ็ญในสวนสองก็ทำตามที่ทำได้ อะไรที่ เล็กๆน้อยๆอ่ะจะทำไม่ค่อยคล่องมือนะคะแต่ถ้าเป็นใช้พลังงาน ก็พอทำได้อยู่แต่ก็ รู้เพียรรู้พักนะคะเพราะพี่น้องก็ ช่วยเตือนกันอยู่เรื่อยเหมือนกัน ว่าเรามีพี่น้องได้ช่วยกันขัดเกลา และความแต่ยังมีความกังวล ก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองจะไปกังวลเรื่อง ของคนอื่นเพราะตัวเองเนี่ยถ้าคิดแล้วตัวเองก็เหมือนกับไม่มีภาระ แต่ก็ยังแบก ด้านจิตใจ บ้านภาระเรื่องคนอื่นอยู่บ้าง แต่ก็ วางได้ค่ะวางได้เป็นครั้งเป็นคราว แล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่า อนาคต ก็จะพยายามบำเพ็ญภาคเพียร นะคะ เพื่อ ตนเอง แล้วมีอะไรที่จะช่วย พี่น้องเราได้ก็จะช่วยนะคะ ตามความสามารถ นะคะที่ทำได้และเท่าที่ความจำจะทำได้แต่ภูมิใจมากเลยนี่พี่น้องเราที่เข้ามาใหม่นะคะ เรียนใหม่หรือพี่น้องเก่าเนี่ย เป็นเหมือนอาจารย์ของป้าเสริฐได้หลายๆเรื่องเลยนะคะคืออะไรที่เขาทำเนี่ยเราอะไรได้เราก็ ทำแต่ว่านั่นแหละเท่าที่ทำได้ด้วยใจที่เบิกบานไม่กังวลนะคะก็พอประมาณนี้ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกับพี่เสิร์ชนะคะ ค่ะ มีในแชทนะคะมี พี่สอนนะคะสอนบอกว่าพี่เสิร์ชน่ารักมากๆค่ะขอยืนยันนะคะ ไม่ใช่แต่พี่สอนยืนยันนะคะเมย์ก็ขอยืนยันว่า พี่เสิร์ชก็น่ารักมากๆค่ะ ค่ะพี่น้องเราอะค่ะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนๆนะคะแต่ก็มีความสัมผัสสัมพันธ์กันนะคะเราก็สัมผัสได้ถึงความ เขาเรียกว่าความเป็นพี่น้องเนาะความมีน้ำใจ เกื้อกูลต่อกันนะคะก็จะมีความอบอุ่นนะคะเวลาที่พบกันนะคะหนูไม่รู้ว่าพี่จำหนูได้หรือเปล่านะแต่หนูจำพี่ได้
จำได้ค่ะ
แล้วก็พี่อบมากพี่น่ารักมากๆค่ะใช่ไหมคะ
จำได้ตอนที่สวนเก้า
อนุโมทนาบุญค่ะ
เจอครั้งแรกที่สวนเก้า
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นที่ไปครั้งแรก
ค่ะดรนิตยาพรมีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่น่ะเข้าใจว่าตอนแรกพี่ยังเข้าใจว่าพี่เสิร์ชอยู่เก้าเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อ
พี่เสิร์ชที่สวนเก้า แล้วก็พี่เสิร์ชอยู่
ค่ะ
ทางทีมภาคใต้นะคะ แต่มาบำเพ็ญที่สวนเก้าอยู่นานทีเดียวนะคะ ค่ะ ก็เป็นพี่น้องเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ขอบำเพ็ญไปช่วยในที่ที่ กำลังต้องการกำลัง ของทีมที่จะมาช่วยกันช่วงบุกเบิกสวนป่านบุญเก้านะคะ ก็ได้เห็น ได้เห็นพี่เสิร์ชมาร่วมบำเพ็ญตรงนั้นนะคะ มั่นร่มศีลนะคะก็สมชื่อนะคะพี่เสิร์ชเป็นมีการเรียนพี่เสิร์ชก็สมัครเรียนตามพี่น้องมานะคะค่ะ
เดี๋ยวความจำ
รู้สึก ว่า ความจำไม่ดีนี่ตอนนี้เรากำลังมีวิชาเทคนิคการจำให้นักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านเลยได้เรียนนะคะ แล้วพอเรียนไปเนี่ยทุกท่านจะ มหัศจรรย์ตนเองเลยว่าโอ้โห เราจำได้ขนาดนี้เลยเหรือนี่ ตอนนี้พี่เสิร์ชยังไม่ได้เรียนไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยววันนี้
คือ
แล้วก็อีก
ตอน
วันต่อๆไปเรามาฟังเพื่อนหรือว่าเรียนแล้วคะร่วมเรียนหรือยังคะ
คือร่วมเรียนค่ะในมันคิดเหมือนว่าตอนฟังปั๊บนี่เหมือนจะจำหมดเลยนะคะ แต่พอหลังจากนั้นสมมุติว่าน้องอาจารย์พูดมา 4-5 ข้อ แต่พอสรุปเหมือนจำแต่พอจะให้เขียนได้ประมาณ3 ข้อ 2 ข้อตอนนั้นแหละค่ะคือเหมือนแต่ว่าถ้าอะไรที่ปฏิบัติอ่ะ ก็ มันเราทำด้วยตัวแล้วก็มันก็
ด้วยตัวจะจำได้เลยนะคะค่ะเดี๋ยวนี้ฟังแบบนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย
ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพราะบางที
มา มีเสียงแทรกนะคะเมื่อสักครู่เป็นเสียงแทรกนะคะค่ะ เดี๋ยวเราโอกาสต่อไปนะคะเรามาฟัง มั่นร่มศีลนะคะมาส่งการบ้านเรื่องความจำนะคะ คิดว่าเดี๋ยวท่านจะมีมหัศจรรย์ตัวเองเนี่ยมาเล่าสู่เราฟังในโอกาสต่อไปนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ทำใจร่มๆไว้ก่อนนะคะ ทำใจร่มๆไว้ก่อนมาดูเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวมาลองทำตามไปด้วยกันนะคะ ค่ะต่อไปเป็น อภัยโรจน์นะคะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ